ความเดิมตอนที่แล้ว เหล่านักผจญภัยได้รับมอบหมายภารกิจจากนายอำเภอ ให้สืบหาสาเหตุการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของชาวเมืองที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในระยะนี้ หลังจากที่พวกเขาได้แยกย้ายกันไปสืบหาข้อมูลในเมือง ก็ได้พบว่า นอกจากชาวเมืองแล้ว เหล่าพ่อค้าที่เดินทางค้าขายระหว่างเมืองก็หายไปเช่นกัน และสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาไปก่อนที่จะหายตัวไปก็คือ เนินเขาฮอลโลล็อก ซึ่งเป็นสถานที่ที่จำเป็นต้องผ่านหากต้องการจะเดินทางไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุด พวกเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปสำรวจบริเวณที่เกิดเหตุ แต่ระหว่างที่สำรวจอยู่นั้น พื้นบริเวณที่เหล่านักผจญภัยกำลังยืนอยู่ก็ถล่มลง ทำให้พวกเขาตกลงไปสู่ถ้ำแห่งหนึ่ง และได้ช่วยเหลือออยลี่ พ่อค้าคนหนึ่งที่ตกลงมาเช่นกัน แต่ถูกเกวียนขนสินค้าของเขาทับเอาไว้ เมื่อออกสำรวจถ้ำ พวกเขาก็ได้พบกับสาวกลัทธิบางอย่าง และกอบลินอีกกลุ่มหนึ่ง จึงจำเป็นต้องต่อสู้จนชนะมาได้